ก็ สูสีครับสูสี
แล้วเรื่องตัดคะแนนน่ะ
อ๋อเรื่องตัดคะแนนมันผมว่ามันไม่มีผลอยู่แล้วเพราะว่า เขาก็ ตัดสองข้าง
เออมันก็จะเจ้ากันไป
ไม่มีปัญหา
ดูแล้ววันนี้เป็นไงของเราต่อยเป็นไงบ้าง ของเราต่อยเป็นไง
ก็พอใจแล้ว
ก็ถือว่าโอเคนะ
พอใจในตัวเด็กแล้วครับ
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ครับผมก็ต่อยดีครับพอใจครับก็วันนี้พยายามฮึดเต็มที่แล้ว ก็พยายามโต้ไปโต้มาเต็มที่แล้วครับก็พอใจครับเสมอก็โอเค
เออ อ่ะ
ครับ
บูมคิดว่าน่าจะมีไฟต์ต่อไปไหม
เออไฟต์ต่อไปมีไหม
ก็มีก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าต่อยตัวอื่นก็ดีกว่าเพราะว่ามันต่อยกัน3 ครั้งแล้วครับมันแบบว่าแล้วก็ รูปเกมก็เข่าไปเข่ามาครับก็
มองไฟต์นี้นี่มองชนะไหมหมดยกห้า
ดูสูสีครับก็50-50วัดดวงครับ
อ๋อวัดดวงคือ50-50เนี่ย
ใช่ครับ
แพ้ชนะเสมอ
บอกไม่ได้ครับว่าดูชนะไหมเพราะมันสูสีครับเพราะว่ายก5เขาก็ได้ลูกขยัน ใช่ครับ
แต่ยกสี่เราเป็นต่ออยู่
หมด4 ยกเราเป็นต่อประมาณ 2-1 แล้วยก5เขาก็ออกมาได้ลูกขยันทำยก5เราอาจจะทำได้น้อยไปหน่อยแต่ว่ากรรมการได้เสมอก็โอเค
ตอนที่กรรมการ ยกห้าตอนที่กรรมการเขา
ตัดคะแนน
ไอ้ตอนนั้น เป็นยังไง
มันก็ไม่มีผลอยู่แล้วครับเพราะว่า
ใครเลยใช่ไหม
ตัดสองฝั่งมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะว่า ใช่ครับมันก็ไม่ คือเขาก็ น่าจะตัดเป็นพิธีเลย
เพราะเรา
เพราะว่ายก5เราก็
ไม่ออกอาวุธ
เราก็ต้องไม่ออกอาวุธแล้วเพราะว่าเราก็ดูว่า4 ยกเราก็ไม่เสียเปรียบอย่างเงี้ย4 ยกเราก็ได้เปรียบยก5เราก็ อาจจะโต้น้อยแต่ก็ดูยังไม่เสียเปรียบมากครับก็ถ้าเดินไปก็กลัวจะหลง ครับ
ขอบคุณครับผม
เจ้าหนู
อ้าว
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้หมด ตอนหมดยกห้าเนี่ยเป็นไงบ้างเรามั่นใจ
เบียดนะครับ
อ๋อเบียดกันอยู่ใช่ไหม ตอนที่กรรมการลงคะแนนอ่ะ
หันมาเราก่อนด้วยนะ
ตอนนั้นเนี่ยภาวนายังไงเราคิดถึงใคร
ขอให้เป็นผม
โอ้ แต่พอกรรมการชูให้เสมอเนี่ย
ไม่เป็นไร
ก็รู้สึก ก็เสียใจไปครั้งหนึ่ง
สามครั้งแล้วเนาะแพ้ชนะแล้วก็เสมอ
ครบแล้วดิ
เอาอยากจะบอกแฟนมวยยังไงบอกได้เลยน้อง
ก็ ขอโทษ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ นี่ก็ ทำเต็มที่แล้ว
โอเคนะทำเชียร์นะเสมอไม่เป็นไร
ขอให้โชคดีครับ ไฟหน้าว่ากัน
ใช่ หักคะแนนก็หักด้วยกันเท่ากันไม่มีปัญหาอะไรเรื่องนั้นนะ
อ๋อหักเท่ากัน
เอากระดับพุทธประชาชื่นจะฝากอะไรถึง FC Sor 5 พยัคฆ์บ้างครับผม
ครับผม ขอฝากแฟนมวยนะ ให้ช่วยเชียร์ Sor 5 พยัคฆ์นะครับ ชกเต็มที่ทุกไฟนะครับผมครับผม
โอเคครับเอาน้องชายสิงห์ดำฝาก FC เราหน่อยครับผมอีกรอบหนึง
FC สิงห์ดำยอไปครับ เต็มที่ครับไฟหน้าครับ
โอเคครับ
นี่ก็สิงห์ดำ
อีสานใต้สิงห์
สิงห์ดำ
อยู่นิดนึงอยู่นิดนึงมาสอบถามนิดนึงมา พี่วุฒิครับ ถามพี่วุฒิก่อนแล้วกันนะพี่วุฒิวันนี้หมดยกห้านี่มั่นใจไงฮะ
มั่นใจว่าชนะเลยครับ เพราะว่ายกห้าได้
ห้าได้เยอะยกอื่นๆนะครับ
สี่ยกเนี่ยมองดูชิงดำนะเพราะว่าไอ้น้ำเงินเป็นมวยตัวเดิมครับ
อ๋อมวย หมดยกเนี่ยไอ้สี่นี่คือชิงดำแล้วพอยกห้านี่มั่นใจว่าชนะ
ชนะเพราะว่ายกห้าเขาได้
จังหวะที่กรรมการตัดแต้มเนี่ยคู่นะตอนนั้นนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะว่ามันทั้งคู่
อ๋อ มองดูว่ามันมีโอกาสเสมอไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับผมเพราะว่าสี่ยกเนี่ยชิงดำแน่นอน ยกห้าไอ้น้ำเงินก็เป็นมวยเปิดเกม
ครับ
ได้ด้วย
เสมอแบบนี้ก็พอใจไหม
ก็อยู่ที่คำตัดสินของกรรมการเราต้องเคารพเขา
ต่อยกันมาสามไฟแล้ว
ไฟสี่
ไฟสี่จะมีไหม
น่าจะมีนะ น่าจะมีครับน่าจะมีขอให้
เอา วันนี้หมดยกสุดท้ายนี่เรามั่นใจยังไง
มั่นใจ ยกนะครับเพราะว่าเรามวยเปิดเกมเดิน
อ๋อมั่นใจทุกยกเลยเหรอ
ครับเพราะว่า แล้วเขาก็ โดนเหมือนกันครับผมก็โดนเหมือนกันต่างคนต่าง
ไอ้สองไฟแรกกับไฟเนี้ย มันยังไงมันเราคิดว่าไฟนี้มันยากหรือมันง่ายกว่าสองไฟที่ผ่านมา
ไฟนี้ พูดว่ายากยากอยู่
ถ้าพูดว่าง่ายก็ง่ายใช่ไหม
เพราะว่าน้องเขามีแผ่วบ้าง
อ๋อมีแผ่วบ้าง
แผ่ว
ครับผม อ่ะก็ คาใจไหมที่ว่าตอนนี้มันเท่ากันหมดแล้วเนี่ย
คาใจ ยังไม่มีใครนำ
อยากขึ้นนำไหม
อยากครับ
ครับเอาฝากพี่น้องติดตามหน่อยน้องอ่ะวันนี้ทำได้ดีนะ
เรามารับของตีแค่นั้นเองไม่ใช่รับเข้าด้วยรับแค่บางมัน
ครับผม